ลักษณะของฝายเนี่ยเป็นฝาย ความสูงของฝายเนี่ย2เมตร50นะครับยาว 14 เมตร ความจุหน้าฝายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ มีระบบท่อส่งน้ำเนี่ยยาว 8,400 เมตรเศษนะครับแล้วก็ มีการใช้ประโยชน์ของทางประชาชนในพื้นที่ จากระบบส่งน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรไม่ว่าจะเป็นสวนปาล์มสวนยางพารา สวนผลไม้แล้วก็พวก ของครัวเรือนนะครับ ฝายตัวนี้จะมีการดูแลร่วมกันระหว่างชลประทานกับทางกลุ่มผู้ใช้น้ำซึ่งหลังจากก่อสร้างเสร็จเนี่ยเราจะมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อดูแล ระบบของฝายนะครับ ก็ชลประทานเนี่ยจะออกพวกวัสดุ งบประมาณต่างๆช่วยเหลือทางกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยก็จะมีการออกเรื่องแรงงานในการซ่อมแซมนะครับก็จะมีการทำงานร่วมกันของทั้งทางชลประทานและก็ ชาวบ้านในพื้นที่เพื่อดูแลและบำรุงรักษาให้สามารถใช้งานได้และได้รับประโยชน์ต่อครับ